โอเคผมวันนี้ก็ทำแต่งเกม One Punch Man ครับ แล้ววันนี้ครับผมจะมาทำซีรีส์สุ่มเข้า ไอ ดี คนดู อี พี ที่ แปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับก็คลิปนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นน่าจะเป็น ไอ ดี สายฟรีนะ แต่ว่าตัวละครนี่เป็นไงไม่รู้นะครับ แต่คิดว่าน่าจะตึงอีก ไอ ดี หนึ่งเป็น ไอ ดี สายฟรีที่ตึงแน่นอนนะครับ ก็ใครเป็นสายฟรีอยู่แล้วก็อยากจะแชร์ว่าแบบเอ้ยพลังคุณเท่าไหร่แล้วเล่นเมื่อไหร่อาจจะเป็นแรงบันดาลใจสำหรับใครได้ก็สายฟรีก็ส่วนมากก็เล่นแบบว่าเอาสนุกเอาขำๆเอาความบันเทิงนะครับหรือใครเล่นแบบว่าเน้นแบบระยะยาวเงี้ยตัวมันก็จะตึงนะครับก็สำหรับคนที่เป็นสายฟรีก็คอมเมนต์ไม่ได้ว่าเฮ้ยผมก็สายฟรีเหมือนกันนะพี่เอออยู่เซิร์ฟอะไรก็บอกได้ครับแล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาครับฝากกด subscribe นิดนึงนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เลื่อนมือนะของคนไปกดไลค์ผมหน่อยแล้วไปดูกันว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม มาครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่กับไอเดียของคุณ Starboy นั่นเองครับอย่างที่เราเห็นนะครับพลังตอนนี้อยู่ที่พลังหนึ่งร้อยยี่สิบสามใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม แปด สอง แปด สาม เก้า ห้าโอ้โหพลังเยอะจัดอันนี้อาถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเจ้าของรหัสบอกว่าเป็นสายฟรีด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยว่าเป็นสายฟรีจริงหรือว่าเค้กนะครับเออไหนดูดิครับ ถ้า ไอ ดี นี้ไม่เติมสักบาทจริงๆยอดเงินต้องเป็นขึ้นเลขศูนย์นะครับมาดูซิว่าเป็นเลขศูนย์จริงหรือเปล่าครับปึ๊บเฮ้ยเอาว่ะ ไม่เติมสักกระบาทบอกเลยว่าสายฟรีของจริงเออขออนุญาตเติมแอบเติมได้ปะ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นโอ้ยอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับนี่นะครับก็เติมศูนย์บาทจริงๆนะครับก็คือสายฟรีแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่เป็นแบบสามสิบห้าบาทไม่ได้เติมเลยอะไรไม่ได้เติมเลยเลยครับเอาง่ายๆฟรีแบบฟรีจ๋าเลยครับชื่อของคุณ Starboy นั่นเองนะครับก็พลังอย่างที่เห็นตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านนั่นเป็นพลังที่แท้จริงของเขาแหละถ้านี่เป็นพลังปิดอีกผมก็ไม่รู้ว่าจะว่าไงนะก็สำหรับคนนะครับที่มีเวลาว่างๆนะครับเราชอบเล่นเกมมือถือเนี่ยผมไปเจอแอปหนึ่งมาครับน่าสนใจมากนั่นก็คือแอป X World นั่นเองนะครับแอปนี้ครับก็เป็นแอปที่สามารถเล่นเกมแล้วก็เอาคะแนนจากเกมเนี่ยไปแลกเป็นเงินได้จริงๆนะครับก็แอปนี้ก็ไม่ใช่แอปอะไรน่าสงสัยอะไรนะครับเพราะว่าสามารถโหลดได้ทาง Google Play Store เลยภายในตัวแอปเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็จะมีเกมให้เราเลือกเล่นมากมายนะครับซึ่งคะแนนที่ผมหมายถึงเนี่ยก็คือคะแนนตัวนี้นะครับหรือว่าในแอปเนี่ยเขาเรียกว่า Build นั่นเองนะครับก็ใครอยากหาเกมใหม่ๆเล่นเนี่ยน่าสนใจมากนะครับก็อ่ามีหลายเกมมากนะครับมีไปจนกระทั่งเกมแบบเกม Honkai Star Rail อะไรอย่างนี้ก็มีนะครับก็ซึ่งสมมุติผมเลือกเป็น Honkai Star Rail แล้วกันนะครับอยากเล่นเกมนี้แล้วอยากทำเงินเนี่ยเดี๋ยวดูกันว่าทำยังไงครับกดเข้าไปที่ Honkai Star Rail เล่นแล้วเก็บบิลได้ถึง เจ็ดสิบสอง เค เลยนะครับหรือว่าแลกเป็นเงินได้ถึงแปดดอลลาร์เลยนะครับแปดดอลลาร์ก็เอาไปคูณสามสิบห้าคูณอะไรกันเอาเองแล้วกันนะครับ quest เนี่ยก็ง่ายๆมากเนี่ยแค่เข้าร่วมแอปนะครับก็ได้แล้วหกสิบหกบิลนะครับแล้วก็สร้างบัญชีได้อีก สองพัน ครับเล่นเกมไปถึงเลเวลสามเนี่ยก็ได้อีก สามพัน แล้วคือง่ายมากนะครับเออใครว่างๆเนี่ยแล้วหาเกมเล่นเนี่ยก็สามารถเข้ามาได้นะครับเกมอื่นๆใครอยากลองหาเกมใหม่ๆเล่นเนี่ยว่างๆก็เออเล่นเกมไปด้วยแล้วก็อย่างน้อยก็ได้บิวมาด้วยแล้วก็ไปแลกเป็นเงินได้อีกนะครับอาจจะมีโปรโมชั่นนะครับเติมเงินเนี่ยเติมสองดอลลาร์จะได้สี่ดอลลาร์เลยนะครับคือเราไม่ต้องเล่นเกมก็ได้เราปล่อยสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยก็จะทำเงินให้เราตลอดเวลานะครับนี่ยิ่งเลเวลสูงเลยครับน้องก็จะผลิตบิวไวมากขึ้นแล้วก็ได้เยอะมากขึ้นครับวิธีการ level up ก็ ง่ายๆเลยครับ สร้างสัตว์เลี้ยงครับโดยการกดตรงนี้นะครับ ด้านล่างเห็นปะมันเป็นรูปไข่ครับ กดเข้ามา แล้วก็เอาครับไอตัวที่เลเวลเดียวกันเนี่ยไปรวมกันครับ นี่ก็จะกลายเป็นเลเวลสองเอาตัวเลเวลสองมารวมกันก็จะกลายเป็นเลเวลสามครับแบบนี้ เอาตัวเลเวลสามมารวมกันก็จะกลายเป็นเลเวลสี่สิทธิประโยชน์มากขึ้นนะครับ โดยการที่จะดูตรงนี้ครับ สร้างบิวให้เรามากขึ้น เวลาเล่นเกมครับ ก็จะได้เหรียญมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็มีหลายคุณประโยชน์มากนะครับ นี่ครับ อย่างที่เห็นกันในส่วนของสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราสามารถเติมได้ครับ ถ้าเราอยากเป็นสายลงทุนนะนะเออก็สามารถเติมได้แล้วการกดเข้าไปที่ X Sprite นะครับตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็เข้าไปที่ตัวร้านค้านะครับหรือว่า Market ด้านบน อันนี้เราก็สามารถมาเลือกซื้อได้นะครับในส่วนของสัตว์เลี้ยงเลเวลอะไรก็ตามนะครับอย่างตัวเวลสามสี่ สามห้าเนี่ยนี่ก็จะบวกบิวเราถึง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับโบโบนัสอีก หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ lucky นะครับหรือเพิ่มโชคชะตาโชคดวงอะไรอีก สามเปอร์เซ็นต์นะครับต่างๆนานาครับประมาณนี้แล้วสัตว์เลี้ยงที่เราซื้อมานะครับสามารถนำไปปล่อยเช่าหรือว่าขายได้โดยราคาที่เราตั้งเองเลยครับสมมุติแบบเราซื้อมาแล้วแบบเราอยากจะปล่อยต่อเนี่ยเราก็มาวางขายใน market ได้นะครับใครที่อยากโหลดแอปนี้นะครับก็โหลดได้ใต้ description เลยครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็ใครโหลดแล้วนะครับอย่าลืมมากรอกโค้ดด้วยนะครับใส่ตามผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ตรงหน้าจอนะครับก็สามารถเอาไปกรอกได้ครับซึ่งโค้ดของผมก็คือนี่ก็จะได้อีกสองร้อยสี่สิบสี่โอ้โห ของจริงเลยนี่นะก็อย่าลืมไปกรอกโค้ดกันนะครับอันนี้ก็ได้ของฟรีอีกแล้วนะครับแล้วก็อีกโค้ดหนึ่งข้างๆกันเลยครับนี่ครับที่มันเป็นรูปเหมือน ticket ตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็กรอกโค้ดที่ขึ้นตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผมอ่าแลกบิวไปเป็นเงินนะครับก็ง่ายๆนะครับเข้ามาที่กระเป๋าตังค์ตรงนี้นะครับแล้วเสร็จแล้วก็กดไปที่ถอนนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ดูรายละเอียดธนาคารให้ดีนะครับเสร็จแล้วก็แล้วกดถอนได้เลยนะครับเงินก็จะเข้าบัญชีแบบนี้เลยนะครับก็ลิงก์ใต้ description ครับใครว่างๆหาเกมมือถือเล่นแล้วก็ได้เงินด้วยก็ลองดูครับแนะนำเลยไปไปดูคลิปกันเลย ไหนวันนี้เราเป็นตัวอะไรมาเดินเล่นดีครับโอ้มีตัวละครเยอะมากตัวเดินเยอะมากครับมีราชานี่ด้วยอ่ะคริสต์มาสครับแล้วก็เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟห้าร้อยเท่าไหร่ไม่รู้นะครับห้าร้อยขึ้นนี่แหละเฮ้ยเอาว่าผมเป็นตัวไหนดีวะมีตัวให้เลือกเต็มเลยครับผมเป็นตัวนี้แล้วกันไม่ค่อยเห็นจะมีคนมีนะเอาเรื่องโอ้แล้วกรอบอย่างเยอะฮะผมขอตั้งกรอบด้วยได้ปะเออบอเจ้าของรหัสถ้าเห็นแล้วก็ฝากกับเปลี่ยนกลับด้วยแล้วกันครับอีเวนต์ตรุษจีนนะแต่เราใส่ชุดคริสต์มาสครับ <laughs> โคตรเท่เลยเดี๋ยวไปดูกันก่อนดีครับสำหรับรหัสนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงอะนะดูที่ไซตามะแล้วกันแน่นอนครับถ้าให้เดาก็คงจะปลด memory ไปทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็กำลังไล่อัพอยู่อ่าโอเคปลดไปทุกภาพแล้วนะครับแล้วก็ส่วน talent ก็ปลดถึงช่องสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้ก็ไม่น่ามีอะไรให้ดูเยอะแยะนะในกระเป๋าก็อู้มีของดองไว้ด้วยครับดูดิเอ้ยมีนี้ด้วยครับเอาว่าเลือกครับอันนี้มันมันอันอันไหนครับอันล่าสุดเลยปะเอออันอันวงล้อล่าสุดเลยครับอุ้ยเอาดีดวงดีนะเนี่ยสายฟรีแบบใดมีตัวดำเหลือไหมครับมีตัวดำเหลือด้วยโอ้โหพร้อมสำหรับจักรพรรดิเด็กแล้วครับแล้วก็มีตัวอาวุธเหลือสี่สิบสองใบนี่ครับแล้วก็หินลูกแก้วประมาณนี้นะอ่าอุ้ยมีหินโบล้อสามเลยเหรอไม่เอามาจากไหนเนี่ยนี่สายฟรีจริงปะเนี่ย โอ้โหไปหามาจากไหนฮะมาดูในส่วนของ skill ดีกว่านะครับ emblem ดูซิว่าเป็นไงอุ้ยเวลสี่หมดเวลสี่ไปสามอันนะแล้วก็เวลสามอีกสามอันนะครับโหโคตรตึงอะแต่พลังเยอะมากนะครับอย่างที่เห็นกันพลังแบบพลังโคตรเยอะเลยครับมาเรามาดูไฮไลท์ดีกว่าตัวละครสำหรับรหัสนี้เป็นยังไงนะครับจะใช้ทีมแบบไหนมาฮะสับสายฟรีมาโอ้โห นี่เองครับทีมสายฟรีของเราที่เรียกว่าเน้นขยันเล่นนะครับ ก็ตัวละครก็มีประมาณนี้ครับ อย่างที่เห็นอ่ามี ยู อาร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ตัวนะครับ แล้วก็ เอส เอส อาร์ บวกอีกห้าตัวนะครับ ประมาณนี้ครับอ่าก็ทีมหลักเขาก็จะเป็น หก ตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูทีละตัวดีกว่าว่าเป็นยังไงครับ อยากได้เห็นกันตัวแบกเขาล่าสุดเลยครับแฟตประกายแสง ยู อาร์ แฟตประกายแสงแฟตประกายแสง <laughs> ถูกแล้ว ยู อาร์ นะครับเลเวลหนึ่งร้อยสิบเก้า character ก็ ร้อยเลเวลหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับ แล้วก็พลังเนี่ย ยี่สิบเจ็ด ล้านเลยนะครับตัวนี้เลเวล skill เวลยี่สิบสองนะครับ limit break ก็ยังไม่ ห้า ดาวเหลืองนะครับ แล้วก็ สี่ ดาวม่วงเหมือนกันนะครับ ส่วน talent ก็ปลดไปแล้วนะครับ ทั้ง สอง ช่องก็ใส่เป็นไล่โจมตีแรงขึ้น แล้วก็ skill ulti อะไรประมาณนี้ครับ damage ให้แรงขึ้นก็คือเน้นดาเน้น damage ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับในส่วนของเกียร์อุปกรณ์แน่นอนครับอาวุธ สาม ดาวนะครับ แล้วก็ insignia ถึงไปถึง ห้า ดาวนะครับ อุปกรณ์ก็ใส่เป็นครบเซตนะครับประมาณนี้ได้รับ damage เพิ่มขึ้นอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ speed อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแฟตตัวนี้แล้วก็การ buff ใส่เป็นโจมตีทั้งหมดนะครับก็เป็นโจมตีพลังโจมตีพลังโจมตีหมดเลยนะครับเรียกได้ว่าปาทีรุนระทึกแน่นอนสำหรับตัวนี้นะครับตัวต่อไปนะครับตัว damage รองอย่างตัวซุยริว ยู อาร์ นะครับตัวนี้ก็ได้เป็นตัวแบกเก่าของเขาอะนะ part หนึ่งนะครับเลเวลหนึ่งร้อยสิบเก้าพลังอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านแล้วตัวนี้เลเวล skill ยี่สิบสามเท่านี้เบรกห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงไปที่เรียบร้อยนะครับประมาณนี้ก็ talent ปลดถึงช่องนี้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่เป็นอันนี้นะพลัง ultimate ครับ ultimate แรงขึ้นแล้วก็อ่าเรียกว่าใส่กระดูกแตกกระดูกหักแรงขึ้นนะครับแล้วก็ใส่โจมตีโจมตีประมาณนี้นะครับในส่วนของอุปกรณ์ก็อาวุธสามดาวอีกแล้วครับ insignia ถึงห้าดาวแล้วก็เกียร์ใส่เป็นเซตนี้ครับได้รับพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแล้วก็เลือดอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็การ buff ใส่ประมาณนี้ของแดงหมดเลยนะครับก็เป็น เอ ที เค ครับหรือว่าเป็นโจมตีนั่นแหละมี speed bonus เพิ่มมาตรงนี้ด้วยนะเออก็เป็น เอ ที เค อะไรก็ว่ากันไป ก็ตึงแน่นอนครับ ซู ยู อาร์ ครับตัวต่อไปครับตัวแท้งอย่างโกเกสึ ยู อาร์ นะครับนี่ก็ part หนึ่งนะครับเลเวลหนึ่งร้อยสิบเก้าเหมือนกันนะครับพลังอยู่ที่ สิบแปด ล้าน skill เวลยี่สิบสามเป็นเบรกก็สี่ดาวเหลืองกับสี่ดาวม่วงนะครับ talent ก็ประมาณนี้ครับใส่เวลเจ็ดเวลเจ็ดเวลเจ็ดนะครับประมาณนี้นะครับเป็นพลังโจมตีบ้างครับประมาณนี้โจมตีแล้วก็ ulti นะครับแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์สองดาวเท่านั้น insignia สี่ดาวนะครับแล้วก็เกียร์ใส่เป็นเซตนี้นะครับได้พลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เลือดอีก สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับในส่วนของ buff เกียร์หรือว่าการ buff เนี่ยก็ใส่เป็น เอ ที เค เอ ที เค เอ ที เค หมดเลยทั้งสามช่องนะครับอู้อันนี้ใส่เน้นเป็นโจมตีนะโกเกสึเนี่ยไม่ได้เน้นเลือดถึกทนนะครับต่อไปครับตัวอย่างโซนิก ยู อาร์ ครับตัว buff ความเร็ว part สองเลยนะตัวนี้เอาดีๆ ตัวลูกรักหรือเปล่าไม่รู้นะครับ พลังอยู่ที่ สิบแปด ล้านครับเลเวล หนึ่งร้อยสิบเก้า เหมือนกันครับ skill เวลยี่สิบสามนะ limit break ก็ ห้า ดาวเหลือง ห้า ดาวม่วงไปที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ talent ปลดไปถึง สอง ช่องแต่ว่าตรงเหรียญตาตรงนี้ไม่ได้ปลดนะครับปลดอันนี้มาเฉยๆก็คืออ่าทำให้ damage ไฟแรงขึ้นนะครับประมาณนี้ไอ้ส่วนของเกียร์นะครับอาวุธสามดาวอีกแล้วครับแล้วก็ insignia ถึงสี่ดาวอุปกรณ์ก็ใส่ประมาณนี้ครับใส่เป็นโจมตี speed หมดเลยทั้งสี่ช่องแล้วก็ใส่เซตนี้ครับได้รับ speed bonus อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ damage boost นะครับในส่วนของการ buff ก็ใส่เป็นโจมตีหมดเลยแล้วก็เพิ่ม buff speed speed อะไรประมาณนี้นะครับอ่าเป็นโจมตีแล้วก็ค่อย speed มานะครับตัวนี้ก็เป็นตัว buff ความไวของทีมซึ่ง part สองด้วยนะตัวนี้ต่อไปครับตัว support ที่ตึงที่สุดในเกมตอนนี้ไม่รู้มีตัวอื่นตึงกว่าหรือยังอย่าง King ยู อาร์ นะครับแต่ยังไงตัวมันก็ยังโกงอยู่เหมือนเดิมแหละครับเลเวลหนึ่งร้อยสิบเก้าพลังอยู่ที่ สิบแปด ล้านนะครับ skill เวลยี่สิบสาม limit break อยู่ที่ ห้า ดาวเหลือง ห้า ดาวม่วงนะครับแล้วก็ ในส่วนของตรงนี้ก็ปลดไปแล้วทั้งสองช่องครับใส่เป็นอ่าโจมตีแล้วก็ได้เลือดห้อยมาครับประมาณนี้นะครับเลือดเลือดเลือดเน้นเลือดนะครับตรงนี้ส่วนอุปกรณ์แน่นอนครับอุปกรณ์สามดาวอีกครั้งนะครับแล้วก็ Insignia ถึงห้าดาวเลยนะครับแล้วก็เกียร์ใส่เป็นเลือดหมดเลยทั้งสี่ช่องนะครับเป็นเซตนี้ได้พลังโจมตีแล้วก็เลือดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของการ์ด buff ก็ใส่เป็นเลือดหมดเลยนะครับแล้วก็มี speed bonus นิดหน่อยนะครับประมาณนี้นะอ่าแบบ King ยู อาร์ นะครับตัวไปตัวต่อไปก็เป็นตัว core นะครับก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ part หนึ่งนะครับอ่าก็ลงสวนฝึกไว้นะครับแล้วก็ skill อ่าเลเวลยี่สิบสองนะครับเรียนเบรกก็ห้าดาวเหลืองแล้วก็สี่ดาวม่วงนะครับ talent ก็ปลดไปประมาณนี้ครับใส่เป็นอ่าแบบว่าเน้นถึกนะตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้เน้นแรงอะไรมากนะครับก็มีใส่เป็นโจมตีบ้างนะครับ ulti บ้างประมาณนี้ก็อุปกรณ์สองดาวนะครับ Insignia สี่ดาวนะครับแล้วก็การ์ดใส่เป็นโจมตีโจมตีโจมตีแล้วก็ใส่เป็นเซตครับได้รับพลังโจมตี สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ speed bonus อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเน้น speed ด้วยนะเนี่ยแล้วก็อันนี้ครับใส่พลังโจมตีทั้งสามช่องครับการ์ด buff นะครับตรงนี้ทีมคร่าวๆหกตัวหลักเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วอีกห้าตัวที่ซาบอกไปด้วยความรวดเร็วแล้วกันนะครับอย่างราชาทะเลลึกนะครับมีอาวุธหรือเปล่ามีอาวุธสามดาวด้วยนะครับราชาทะเลลึกแล้วก็เมทัลไนท์นะครับอาวุธสามดาวด้วยหรือเปล่าอาวุธสามดาวอีกแล้วนะโอ้โหสายฟรีแบบใดแล้วก็ตัวคอม้านะครับตอนนี้ก็คงไม่ได้จัดอาวุธนะครับแล้วก็ฟินิกซ์ เอส เอส อาร์ บวกนะครับอ่าไม่มีอาวุธแล้วก็แฟดประกายแสง เอส เอส อาร์ บวกไม่ได้มีอาวุธนะครับประมาณนี้ครับตัวที่เหลือก็อย่างที่เห็นการคร่าวๆนะครับเออตัวนี้มี skin ด้วยนะ skin เท่จัดเลยอะซึ่ง line up เขาก็จัดเป็นประมาณนี้นะเป็นคิงยืนหลังแล้วก็โกยสึเอามาแทงให้แฟชชี่แฟตนะครับแล้วก็สวีริวด้านหน้าแล้วก็คิงด้วยนะแล้วก็ตัว buff ความไวอย่างสปีดโอซาวโซนิกนะครับตัวนี้แล้วก็โบลอสด้านหน้าเป็นประมาณนี้ครับทีมตัว buff ความไวตัว damage รองตัว core ตัว support ตัว tank แล้วก็ตัว damage หลักนะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่ารหัสนี้ตึงขนาดไหนนะครับไปเข้าไปดูใน พี วี พี กันหน่อยสักหน่อยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะเอารหัสนี้ไปตบตีชาวบ้านให้ดูด้วยนะครับดูซิว่าเป็นยังไงก็อย่างที่เห็นกันครับ พี วี พี เราอยู่อันดับที่สิบสามโอ้โหสายฟรีแบบใดอ่ะเฮ้ยสายฟรีโคตรตึงเลยครับ พี วี พี แบบอันดับที่สิบสามอ่ะ เฮ้ย โอ้โหขยันสุดๆครับ อันนี้ ก็ไม่รู้สู้เป็นไงเดี๋ยวค่อยเอาไปให้สู้ให้ดูตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับในส่วนของไต่เขาแล้วอยู่อันดับที่สิบห้านะครับเริ่มจากทีมฮีโร่ก่อนแล้วกันทีมฮีโร่ก็เราใช้เราก็ใช้เป็นประมาณนี้นะครับใช้คอม้าแล้วก็ลินลินนะครับแล้วก็แทงท็อปเวแกนนะครับน่าจะเอามาแทงนี่แหละแล้วก็ตัวหลักเขาก็เป็นสามตัวหลังอย่างคิงซุยริวแล้วก็แฟชชี่แฟตนะครับพลังอยู่ที่เก้าสิบตามอันดับทีมฮีโร่แล้วก็อันดับทีมฮีโร่เราอยู่อันดับที่สิบสามครับผมอ่าเรียกว่าพอดีพอดีครับส่วนอันดับปีศาจเราอยู่อันดับที่ยี่สิบสี่นะครับก็ซึ่งเรารวมกันเป็นอันดับที่สิบห้านะครับของทั้งหมดนะครับแล้วก็ line up ทีมปีศาจประมาณนี้นะแล้วทีมปีศาจดูตึงกว่านะเออดูมีตัวขังๆเยอะครับคอโบลอสโกยสึมาแทงแล้วก็โซนิกมา buff ความไวแล้วก็ฟินิกมาป่วนศัตรูอันนี้มาใช้ passive แล้วก็ตัวนี้มา buff นะครับประมาณนี้โอ้ตัวก็ตึงมากนะครับไม่รู้ว่าเป็นสายฟรีแบบใดเล่นให้ตึงขนาดนี้นะเออน่าจะต้องขยันแล้วก็อดทนนะครับ <laughs> มาดูกิลด์ดีกว่าเราอยู่กิลด์ไหนเนี่ยเราอยู่กิลด์นีโอนะครับเป็นกิลด์อันดับสองนะครับนี่อ่าก็คือหัวกิลด์คือคุณสตาร์บอยนั่นเองมาเรามาดูอันดับต่างๆดีกว่าดีกว่าว่าอันดับพลังเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้วก็อันดับต่างๆเราเป็นยังไงบ้างนะครับอันดับเราพลังเราอยู่อันดับที่สิบห้านะเฮ้ย โอ้โหเอาเดี๋ยวคุณแก้วนี่ว่ะคุณแก้วนะเนี่ยบ้าจัดคุณแก้วอยู่นี่ว่ะแต่ผมสายฟรีนะคุณแก้วเฮ้ยคุณแก้วเติมไปเยอะอยู่เนี่ยมีกรอบหมูเลยเหรอโอ้โหนี่สายเติมนี่ว่ะ stat เราอยู่อันดับที่สี่สิบเก้านะครับแล้วก็ character อยู่อันดับที่ยี่สิบสามนั่นก็คือแฟชชี่แฟตเองครับแล้วอยู่กิลอันดับสองนะครับอย่างที่เห็นกันมาไปดูในบ้านนิดหน่อยแล้วจะไปหาคนสู้หน่อยว่าเราเป็นยังไงนะฮะไปด้วยความรวดเร็วจัดๆเลยครับวันนี้ในส่วนของ figure ก็แน่นอนครับปลดไปถึงชั้นที่ยี่สิบสามเรียบร้อยแล้วก็ไปด้วยแลบนะครับตรงแลบเราได้พลังมาถึงสิบห้าล้านนะครับคอก็ประมาณนี้ครับเจนอตเวลสิบดรเจนัทเวลแปดคอเวลคอมาเวลเก้านะครับซอมบี้แมนเวลเก้าบัคคุซันเวลเก้าโบลอสเวลแปดนะครับแล้วก็อื่นๆคร่าวๆประมาณนี้นะครับอ่าไปไปดูในส่วนของ training ดีกว่าก็แน่นอนครับ training เราก็คงจะปลดไปแล้วทุกช่องยกเว้นสองอันท้ายเพราะว่าไม่มีใครเขาอัพกันครับ <laughs> พูดอย่างนี้ประจำเลยครับ ได้ไปถึงเวลาที่คนรอคอยครับในการหาคนตีแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวจะหาคนในนี้แหละเอาคนไม่ตึงมากแล้วกันเอาเป็นว่าเราพอสู้ได้นะครับให้เห็นแบบว่าศักยภาพของทีมเล็กๆน้อยๆหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับผมขอฝากร้านสุ่มหรือว่าเปย์รหัส One Punch Man นิดหน่อยนะครับครับคนที่กำลังหารหัส One Punch Man มีงบอยากจะไปสุ่มหรืออยากไปเปย์เนี่ยสามารถเข้าไปที่เพจนี้ได้เลยนะครับก็เป็นเพจสุ่มหรือว่าเปย์รหัส One Punch Man ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับก็ไม่ต้องยุ่งยากอะไรเสียเวลาส่วนสุ่มเนี่ยก็ต้องไปลุ้นดวงกันอีกทีนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับก็ใครสนใจนะครับมีงบอยากจะมาสุ่มหรือว่าเปย์เนี่ยก็เข้าไปได้เลยที่เพจนี้นะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าใหม่ทักมาที่เพจสามารถทักมาขอโค้ดสุ่มฟรีได้คนละหนึ่งครั้งนะครับสามารถเข้ามาทำตามกติกากันได้ครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับเราเพจนี้ใครมีงบจัดไปและอยากสุ่มก็จัดไปครับลุ้นสามารถมาขอโค้ดไปสุ่มฟรีเล่นๆคนละหนึ่งครั้งคำหนึ่งครั้งขำๆได้นะครับไปดูคลิปดีกว่า ผมตีคนนี้นะครับอันดับที่สิบเจ็ดนะครับเพราะว่าตัวละครเขาเออดูดูตึงดีครับกรอบไฟแล้วด้วยนะครับตรงนี้ตอนแรกผมจะตีอันดับที่สิบสี่นะแต่ว่า meta เขาดูไม่ค่อยอัปเดตผมไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะดิดูดิ ยังแบบไม่ค่อยอัปเดตอ่ะเออเท่าอันดับสิบเจ็ดครับถ้าด้วยเท่าที่ดูแล้วอันดับสิบเจ็ดน่าจะตึงกว่านะครับก็พลังน้อยกว่าเราแต่ก็ไม่เป็นไรครับตัวละครเขากรอบไฟไปแล้วดูดิเออตัวละครตึงจัดก็มาดูกันว่าสู้เป็นยังไงสำหรับรหัสนี้ let's go ครับผมมามาครับเข้ามาสู่ในเกมครับตัวที่หัวผมบังอยู่ก็คือตัวโบลอสนั่นเองครับเขาไม่ยุง ยู อาร์ ด้วยนะฝั่งนู้นเอาดิแต่เขาไม่มีแฟตครับเขาไม่ยุงนะดูซิว่าจะเป็นยังไงครับสำหรับวันนี้เราได้เปิดก่อนไม่รู้จะได้เปรียบหรือได้ปูดนะครับมาครับ Hell of Carnage สำหรับ Sonic ยู อาร์ ผม part สองนะครับอันนี้ปื้มเข้าไปสามล้านเจ็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจครับติดไฟแล้วระเบิดเข้าไปตรงนี้ตรงนี้ดิเซตซาวนะครับตรงนี้ buff เข้ามาสำหรับทีมผมเปิดก่อนเนี่ยมันก็ต้องได้เปรียบอยู่แล้วหรือเปล่าครับตรงนี้อ่าแล้วไงครับ Earth Shatter นะครับตรงนี้ป้าบเข้าไปอ่าสิบสามล้านนะครับแล้วก็ซ้ำไปครับแฟชชี่สปอร์ตแบนชิปนะแบบตัวแฟต ยู อาร์ ผมปาดเข้าไปอืมหกสิบเจ็ดล้านหรือเปล่าไม่แน่ใจครับแรงนะแรงนะแต่ว่ายุงเขาน่าจะยื้อให้อยู่นะครับทุยรีผมเข้าไปต่อยนะครับตรงนี้ดิเซตซาวครับซ้ำอีกรอบครับแบบคิง ยู อาร์ เธอปัญหาหลักๆของเขาคือยุงกับเจนอสนะครับตรงนี้คือถ้ายุงกับเจนอสเขาตายเนี่ยน่าจะสบายครับอีเฟย่าอีกตัวนะครับแล้วปาดไปห้าสิบเจ็ดล้านตรงนี้ยังยืนกันอยู่ครบนะครับสำหรับที่ฝั่งนู้นโอเมก้าสตาร์แคนนอนครับจากโบลอส ยู อาร์ ฝั่งผมปุกปักปุกปักปุกปักเข้าไปห้าสิบสี่ล้านน่าจะลงไปนอนยากครับถึงเขาไม่มีบักเฮ้ยถึงเขาไม่มี อ่าตัวโกเกสึ ยู อาร์ แต่มียุง ยู อาร์ ก็แทงได้เหมือนกันนะครับซูริวต่อยเข้ามาสี่สิบสองล้านนะครับแล้วซ้ำก็ไปอีกสามสิบสี่ล้านซ้ำก็ไปอีกเก้าสิบเอ็ดล้านครับด้านหลังลงไปนอนสองตัวเลยครับเอาแล้วมีคนลงไปนอนตามอย่างตัว จี โฟร์ ยู อาร์ ครับอ้าวซูริวยังแรงเหมือนเดิมนะครับปาดไปอีกห้าสิบล้านครับตรงนี้สู้หรือเปล่า Explosive Fang Slash ครับจากตัวเฟย่า ยู อาร์ ฝั่งนู้นนะครับปาดเข้ามาอืมสามสิบห้าล้านได้อยู่แต่ระเบิดน่าจะแรงกว่าครับแฟชชี่สวอตแมนชิพครับจากตัวแฟต ยู อาร์ ฝั่งผมปาดเข้าไปยี่สิบล้านว่ะเอาว่ะยุงยังยืนอยู่ครับเนี่ยไอ้สามตัวที่ผมกังวลเนี่ยยังยืนอยู่ครบเลยครับ <laughs> ตัวที่เหลือไม่ได้เท่าไหร่ครับมาครับปาดซ้ำเข้าไปยี่สิบสี่ล้านครับยังยืนกันอยู่ครับมีโล่ขึ้นมาครับเฟย่า ยู อาร์ ครับยุงไม่ได้ ulti นะขวดธรรมดามาครับแฟชชี่สวอตแมนชิพซ้ำอีกรอบนะครับสำหรับแฟต ยู อาร์ ผมปาดเข้ามายี่สิบล้านเอาดิเอาดิดิเซตซาวครับจากคิว ยู อาร์ ฝั่งผมบัฟเข้าไปอืมกระหน่ำกันทั้งทีมนี่ไงนี่ไงอุ้ยลงไปนอนเลยครับเจอดาบปักผมเข้าไปทีเดียวเอาอะเออร์แชตเตอร์ครับปึกนี่ไงไอ้สองตัวนี้ยังยืนอยู่ครับเอ้าแล้วยุงหายเรียบร้อยครับจะปิดฉากได้เลยหรือเปล่าแบบไฟนี้ Hell of Carnage เหมือนจะไม่ค่อยได้โชว์เท่าไหร่นะจบเร็วไปหรือเปล่าเนี่ยแต่ก็ถือว่าได้ครับยี่สิบสี่ล้านโอ้ยยังไม่จบนะฝั่งนู้นดูเหมือนไม่ได้เล่นนะครับทีมเราเล่นอยู่ฝ่ายเดียวเลยเนี่ยทีมฝั่งนู้นก็ดูตึงนะกรอบไฟด้วยครับทีมผมยังเป็นกรอบแดงอยู่เลยใช่ไหมแต่ว่าแล้วไงใครแคร์กรอบไฟแต่ผมสู้ไงคุณมียุงแล้วไงคุณมียุงผมจะไม่ยุ่งแล้วลงไปนอนครับเหลือเจนอสตัวเดียวซึ่งไม่ได้เล่นนะผมบอกก่อนป่าเข้าไปอีกครับปึ้งสิบสามล้านยังยืนอยู่ครับเอาดิต่อยซ้ำเข้าไปสามแสนเจ็ดนี่ครับแล้วบัฟมาอีกทีครับน่าจะใกล้ปิดฉากเร็วๆนี้นะนี่ไง Flashy Swordsmanship ครับปิดฉากเลยหรือเปล่าอันนี้ปุ๊บปั๊บอืมยังไม่จบหรอยังไม่จบหรอยังติดโล่อยู่ครับไฟเผามาโอเคโบลอนครับเข้าไปซ้ำอีกทีหนึ่งป้างโอ้โหเก้า damage อย่างแรงแล้วระเบิดยังไม่ตายครับ ไฟดากอนแอร์สไตล์ครับซุยริวต่อยเข้าไปตายเลยหรือเปล่าแล้วล่วงเลยทันทีครับโอ้โหเรียบร้อยครับ เอ พี ของแฟนประกายแสง ยู อาร์ ครับ damage ห้าสิบห้าล้านแบ่งแบ่งครึ่งกับซุยริวอีกสามสิบสองล้านครับ damage รวมถึงสามร้อยสี่สิบสามล้านสำหรับตัวนี้ก็ประมาณนี้สำหรับ ไอ ดี ของคุณ Starboy ฝากมาเปลี่ยนอะไรกลับคืนด้วยนะผมขี้เกียจ <laughs> ก็วันนี้ครับสำหรับคลิปนี้ใครมี ไอ ดี เทพๆอยากอยากจะส่งมาให้รีวิวเนี่ยก็ส่งมาได้ที่เพจนี้เลยเดี๋ยวขึ้นไปให้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใครอยากจะสุ่มหรือว่าเปย์รหัส One Punch Man เนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงลูกค้าใหม่ทักมาขอโค้ดสุ่มฟรีได้คนละหนึ่งครั้งสุ่มได้เลยคำได้เพจนี้เลยครับเข้ามาได้เลยตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับอ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับแอป X-World ฝากไว้ด้วยครับใครที่แบบมีเวลาว่างอยากเล่นเกมเฮ้ยได้เงินด้วยก็ฝากด้วยครับแอปแอป X-World นะครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าคลิปผมไปละเจอกันครับผมบ๊ายบายครับจุ๊บ